สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ยายตุ๋ยมาถ่ายวิดีโออยู่บนห้องนะคะ นี่ก็จะเอาดอกไม้สวยๆมาให้ชมพี่น้อง ดอกไม้ที่อยู่ในสวน แต่ไม่ใช่สวนยายตุ๋ยนะคะ ก็คือของเพื่อนบ้านเนาะ ตอนนี้ยายตุ๋ยก็มาแอบมองกระรอกอยู่นะคะ กระรอกที่มากินอาหารที่ยายตุ๋ยเตรียมไว้ให้เนาะ ฝนตกทั้งวัน อันนี้ก็คือดอกไม้ที่อยู่ในสวนยายตุ๋ยนะคะ สีเหลืองเนาะ แต่สีชมพูก็คือแมคโนเลีย แมคโนเลียนี่คือของเพื่อนบ้านนะคะ ดูท้องฟ้า มืดครึ้มแล้วก็ฝนตกปรอยๆนะคะ ยายตุ๋ยก็มาทำวิดีโอ อยู่ในช่อง Chawee Downham นะคะ เป็นวิดีโอที่ให้อาหารกระรอกเนาะ อันนี้ก็คือต้นไม้ต้นใหญ่ๆที่กระรอกเข้าไปอยู่อาศัย ทั้งนกทั้งกระรอกนะคะ อยู่บนต้นไม้ต้นนี้ แล้วก็เวลายายตุ๋ยให้อาหารเขาก็จะลงมากินอยู่ข้างล่าง ออกไปสวนไม่ได้จ้ะตอนนี้เพราะว่าฝนตก ฝนตกก็เลยต้องนั่งอยู่ในห้องนี้แหละ ให้ชมบรรยากาศนะคะ ถ้าฝนตกก็หนาวหนาวพี่น้อง เวลามีฝนนี่ก็อากาศนี่ก็หนาว ยายตุ๋ยก็ไม่มีอะไรนะคะ พี่น้องค่ะ ก็มาทักทายพี่น้องกับคลิปสั้นๆนะคะ ตอนนี้ยายตุ๋ยก็มายุ่งอยู่กับช่อง Chawee Downham นะคะ มาทำวิดีโอเพื่อเก็บชั่วโมงเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยกลัวว่าเพื่อนๆจะลืมยายตุ๋ยช่องนี้ก็เลยมาทำวิดีโอสั้นๆ ในขณะที่มานั่งดูไอ้เจ้ากระรอกกินอาหารนะคะ